ไม่ได้เพิ่ม ให้เล่นกันเองก่อนเดี๋ยวเจอบอทฆ่าเดี๋ยวสู้มันไม่ได้
น่ารักสุดๆละ
<laughs> เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
น้องเสือ
เฮ้ย ฟังไม่ได้ปิดไมค์เหรอ เอาละ
เงียบ
ไอ้อะไร อย่าลงอย่าลงไปเลย
<laughs> ไม่สน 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 เฮ้ย เฮ้ยจึ๊กเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแกหลบเฮ้ย
นี่เลย
พี่แน ท เฮ้ย ทำไมมันมีไมค์ขึ้นน่ะ ฟังไม่ได้ปิดไมค์เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปปิดก็ได้ไม่เป็นไร
Oh my god ไอ้นี่มัน
เดี๋ยวไม่เกิด
แนทดิเอ้ย ไอ้ฟางตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตกน้ำ
ลงไป
ไม่มันปีนขึ้นได้
<laughs>
อ้าว ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยตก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 
เนี่ยเห็นป่ะเห็นพี่ปีนป่ะ
เออไปแล้วเฮีย
อ๋อมันปีนได้ด้วยเหรอ
ได้ปีนได้หมดเลย
ตกน้ำ ลอยไปแล้ว มันเกาะยังไงนะเฮีย จำไม่ได้
คลิกซ้ายค้างอะ
เดี๋ยวเราขอลองเกาะแป๊บนึง
ข้างหลังอะ โอ้
อ่า
ตีหมดไม่สนลูกใคร
โอ้ย โอ้โหแม่งหวดกระเด็น
ตีหมด ตีว้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่แนทเฮ้ยทิ้งยังไงวะอาวุธอ๋อกด F โอเค ปีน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 ยังไงวะปีนยังไงวะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บพี่ไม่เห็นปีนได้เลยอะ ตาย
อ้าว
เอ้า
เอาแล้วเฮียอยู่ไหน
อยู่ดีก็ชนะเฉย
เฮ้ยพี่นัท
อยู่ ในน้ำอยู่เลย
โดนตีปิวเลยนะพี่นัทอะ
อ๋อละ
นี่เด้นี่เด้
อุ้ย ว้าน็อกอย่าไม่เอาอ่ะ
ลงไป กดชิปว่ายเข้าหาเรือดิแนทนั่นแหละ แล้วกดค้างคลิกซ้ายกับ spacebar ค้าง
อ๋อโอเค
เนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ย
มันถึงบอกมันมีหลอด stamina อยู่
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย เฮ้ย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 เออ
นี่เด้นี่เด้
น็อกน็อกช่วยด้วยน็อกอ่ะ ต้องเก็บคนที่รู้ก่อนต้องเก็บคนที่รู้ต้องเก็บคน
แล้ว
ล่วง เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งยาวเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่รู้แล้ววิธีปิดไมค์อ่ะ
เป็นไงอะพี่
กด ESC ไป
เลยซี setting ไง
ครับผม setting แล้วก็
เองล่วงไปแล้ว
เอ๊ะ
กดแต่ ESC
setting เข้าไปที่ sound แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างที่เขียนว่าไมโครโฟนน่ะ
อ๋อไมโครโฟน open off อ้าวพี่
ไม่รีบขึ้นข้างบนนะไม่รีบขึ้นข้างบนนะ
เอาพี่เรือไปไหนอะ
ก็เรือมันก็เล่นไปเรื่อยๆอะ
ชิบหายแล้วพี่วางตายแหวะ เรียบร้อย ESC จมน้ำตาย
มาแล้วว้าวว้า
เฮ้ยมันในนี่ได้ไหมนี่ได้
เดี๋ยวขอพี่ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
โอ้ย อุ้ยอุ้ยมีคนปากล้วย
ไปขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวมันไม่ขึ้น
ปาให้โดนนะต้องเล็งให้โดนนะ ไหวไหมแนท ไหวไหมแนท
ไม่ไหวแล้วร้อยแล้ว stamina น้องหมด
กดชิปค่ะโอ้โหปาโดนกูเฉย แต่ไม่เป็นไรกูรอด ลาก่อนน้องแนท
เออ
stamina น้องหมด
รู้ยังป่าได้อีกเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อคือมันตกน้ำมันก็สามารถขึ้นเรือได้ ไม่ใช่ว่าตกน้ำแล้วจะตายเสมอไป
ใช่ ใช่แย่งซีนกูอยู่ข้างหน้าสุดแล้ว
นี่นะนี่นะนี่นะ
อุ้ยโอ้โหไม่ซีนเลย
ออกไปเลย
<laughs> เรียบร้อย
ไปจากรูป
ดูลิงลิงเต็มเต็ม แล้วไปไหนต่อโอเค
Broke Arrow
ดูโอ้โหอัน
ระวัง
โอ้
นี้ล่วง
นะพื้นมันแคบ
อยู่บนเครื่องว่ะ
อันนี้คือล่วงตายแน่นอนใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไม่สามารถขึ้นมาได้เลยต้อง
กด A A D อ่ะเลื่อนตัวละครอ่ะ
โอเคครับ มานี่แหละ
ก่อนกดเลยดิ
แต่แมวมันน่ารักนะ <laughs>
ฟางแม่งไม่เอ ฟางจะเล่นลิงไป
ที่บ้านชอบเรียกลิงก็เลยเล่นลิงเลยแล้วกัน
โอ้โหเข้าคอ แม่งเพิ่งจะหันมาแม่งเอาละ
<laughs> เขาบอก เปิดก่อนได้เปรียบพี่เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ย
ลงไปเล
เรียบร้อย
ย
โอ้ my god
นี่แน่เน็ต
อุ้ย มันยิงยังไงวะ
มันเล็งยากหน่อยปืนอ่ะมันต้องหันหน้าไปตามที่เราหัน
กดคลิกซ้ายเฉยๆนะ
ใช่คลิกซ้ายยิงปกติเลย
เฮ้ยพี่แนทพี่แนท
จัมบูจัมบูจัมบูอ้าวหยิบไม่ทันนะ
เรียบร้อย
ไอ้จำเอาไว้ทำอะไร
โอ้ย
ฮัลโหลว้าวกล้วยกินกล้วยกินกล้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวไม่แดด
โอ้หลับไปก่อนหลับไปก่อน
อุ้ยอุ้ย
นี่ตีตูดตีตูด
อุ้ยทำไมอุ้ย
เย้เย้
ไม่เน้นอาวุธไม่น่าล่วง <laughs> โถ
ไปไหนเนี่ย โอ้ยฟาดหน้าตัวเองด้วย
โอ้ขับดีๆหน่อยดิว่าเครื่องบินอะ
เครื่องบินมันไอ้นี่มากอะ
ยิ่งอยู่ไปนานๆเครื่องบินมันจะเย็นเรื่อยๆนะ มันพอมันเย็นเรื่อยมันก็จะลื่นไม่พื้นมันจะลื่น
หนาวเหรอ แค่นี้ก็ลื่นแล้วปะ อย่ามาอย่ามา กระทะนะ
อุ้ยพี่
นิ่ง <chuckles>
โอ้โห
ช็อต
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ลง
โอ้ยสองคนลุมอ่ะ
นี่แน
<laughs>
่
มันกระโดดเตะยังไงมันต้องวิ่งเร็วๆเหรอ
กระโดดคลิกใช่
เรียบร้อยเลย
กระโดดคลิกกระโดดคลิก
ก็คือกดกระโดดและคลิกขวา กระโดดคลิกขวาคือการเตะ
อ๋อเออมันมีคลิกขวาคลิกกลางด้วยนี่นา
คลิกกลางมาหัวหม่ง โอ้ย
หมันเขี้ยวในเกมไม่ชนะหมันเขี้ยว โอ้โห รูปที่ถ่ายออกมา เห็นแต่ตูดลิง
ลิงมีจุด
อ๋อ ลิงมีตูด
ถ้าคนน้อยเกมก็จะไวอันนี้ด่านสะพานขาดนะสะพานไม่ค่อยสะพานมีหลองสองแบบก็คือแนวนอนปกติกับแนวตั้ง
แนวนอนปกติกับแนวตั้ง
สะพานแบบ
อืม
ใช่สะพานมันจะมีสองรูปแบบนะมันจะสลับกันไป
เจ๊ฉลามใส่แว่นว่ะ
เนียน
ที่ โอ้ยระเบิด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หลับปุ๋ยเลย
เน็ตไปไหน
เราเลือกฆ่าคนผิดจริงๆ
ไปหลบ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 
นี่เด้
โอ้ยอ้าวหลับหลับอีกแล้ว อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
<laughs> ดิมาดิ
เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยหมัดสั้นหมัดสั้น
อื้อหือ
เอ้ยไม่โดนวะ อันนั้นอาวุธก่อกวนปาได้
อีมันมีอะไรลอยมาตลอดเวลาเลยวะ เอ้า
นี่เด้
อืม
ยอดหน้า เฮ้ย
ไม่อย่าไปอย่าไป
อุ้ยอ๋อสะพานมันจะหัก
ในสะพานเริ่มขาด
อืม
โอ
ว้ายแหว้ก หยิบไม่ขึ้นไป ดีไง
โอ้โหสี่เลย
โยนยังไงอะเฮียหยิบขึ้นแล้วเมื่อกี้
กดไอ้นี่ไงคลิกซ้ายคลิกขวาไงแต่ว่าก็คือพอคลิกซ้ายจับอยู่ก็กดคลิกขวาเพิ่มแค่นั้นเอง แต่ว่าต้องกดค้างนะ
สองคนที่มันยากเหลือเกิน เฮ้ยระเบิด
รอตั้งนานเออ
เอ้ย
ล่วงง่วงเลย ไป
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ล่วงได้ไงอ่ะ
ไปด้วยกัน
เฮียได้ป่ะเพราะเฮียโลกคนสุดท้าย
เอาอะ
เนี่ยเดี๋ยวสะพานเอียงเดี๋ยวรู้เรื่อง บอกเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
เพิ่งตบตีกันแถวนี้
หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยว เฮ้ยพี่ หลุม
ไหนนี่แน่นี่แน่
ศึกพี่น้องแล้วตอนนี้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเข้าไปเข้าไป
ตื่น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 ก่อน
เฮ้ยสาวสาวสาว
เออหมุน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 อ๋อหมุนหมุน
ตัวอะไรดำๆเอ้ยเฮดบัต
เออ
เอาดิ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 
ระวัง stamina หมดนะ stamina หมดต้องยืนแป๊บหนึ่งอะ
ต่อยกันโดนบ้างไหมเนี่ย
อืมหลับหลับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป
ไปไม่ไปไม่ไป
ไปไป
ไป
ไป ไปสิไปสิ
ล็อกอืม
ไม่โดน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 เฮ้ยอึ๊บอึ๊บเอา
หมุนหมุนหมุน
อึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ย
หลบหลบหลบ
เอาเฮ้ยอึ๊บมานี่มานี่
ตุบปับตุบปับตุบปับ
มานี่ว้ายพี่ไม่ลง
ลงไปลงไป
ยู
ไม่น่าเลย
อุ้ยโอ้ย น็อกเลยครับ โอ้เอียงด้วย
เนี่ยแหละเรามันเอียงบอกแล้วมันมีเอียง
โอ้ยทำไมมันเอียงอ่ะ
เนี่ยมันต้องวิ่งเกาะไปเรื่อยๆนะ
โอ้โอ้
อะไรอะไรโอ้ย
ว้า
<laughs>
โอ้ไม่
ไปด้วยกันเลยจ้า อาจิกึยอาจิกึยอาจิกึย
เน้นทำลายล้าง เน้นทำลายล้าง
นัวเกิน เฮียยกอืม นี่แน่โยนทิ้งโยนทิ้ง
นี่ โยนทิ้งไม่ต้องใช้กันอาวุธอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียมีปืนเฮียมีปืน ตุบตุบตับตุบตับ
โอ้ยเขายิงใครวะน้า
อืมกระโดดกระโดดกระโดด
โอ้โห
เนี่ย
อย่างนี้นะตุบตับตุบตับ
เอ้ย
โอ้ยยกเฮียยกเฮียยกเฮียยกยก
มานี่มานี่ ยกยกยกไปเคลี้ยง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 
ยกยกสิยก ยกยกยกกอริลลาโอ้โห
น็อก ไม่ว่า มาพี่แนท
โอ้ยกระโดด
ไปอย่าไปเลย
อย่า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 ยกยก ไม่ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยไปตามพี่แล้วตามพี่ตามพี่แล้วไปเลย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  เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยชึบ
กระป๋องกินได้นะกระป๋องน้ำไม่ต่อยแรงขึ้น stamina ลดช้าลง
อ๋อมันไม่มีจังหวะลุกนับ
หลบหลบก่อนโอ้ยกูตบมีหน้าหมดแหมหลับอีกแล้วกู อย่า
ไป
ยะ <laughs>
ไอ้แนทได้ ไอ้ฟางล่วงไปคนแรก
อะไรวะ อะไรวะ
KONGFANG อุ้มพี่ถอยหลังด้วย อุ้มเดินหน้าไม่ได้นะร่วงนะ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยทำไง
โอ้ยตายตายตายทำไงวะเนี่ย นี่นี่นี่ไปด้วยไปด้วยไปด้วยว้าย
ต้องคลิกหรือเปล่า ต้องคลิกหรือเปล่าต้องคลิกหรือเปล่าใช่ปะ
ใช่ต้องคลิกค้างกับ spacebar ค้างอ่ะ เอาแต่มีหน้าหมดไม่รู้ด้วยนะ
ไม่เห็นขึ้นเลยวะพี่
ขึ้นกด W ด้วยสิ
กดแล้วอ่ะ <laughs> พี่แนทเต้นอยู่เนี่ย
มันจะไปเรื่อยๆ
พี่มาดิพี่มาดิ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 
มาดิมาดิ ไปไปลงไป
เอาพี่นัทลงไปเอาพี่นัทลงไปเอาพี่นัทลงไป
ว้า
<chuckles> ไปอันที่หลุดพอดี <chuckles>
เรียบร้อย โอ้
โอ้น่าจะได้ไว้
เกมนี้มันเหมือนมากับดวงเลยว่ะ
ใช่
เกมวัดดวง นายซุไอ้ยะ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 
บังไอ้ฟางมิดเลย